สวัสดีครับผม Jumbo นะฮะ จะพาทุกคนนะครับมาชมรถกระบะ สี่ ประตูยกสูง รุ่น Ford Ranger Wildtrak นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับเป็นระบบขับ สอง เรามาดูกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับด้านหน้าเลยนะครับกระจังหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นกระจังหน้าฟอนต์อักษร F O R D Ford ตัวใหญ่ๆเลยนะแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ สาม จุดนะครับในส่วนของไฟหน้านะฮะเราครอบไฟหน้าไปด้วยนะฮะนะครับนี่คืองานครอบไฟหน้าจะมีคำว่า Ranger นะครับส่วนด้านล่างนะครับเราใส่สเกิร์ต Y นะครับตัวนี้เราทำสีดำด้านล้วนเลยนะครับซึ่งสเกิร์ต Y ตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด ห้า นิ้วนะฮะแล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับจะเป็นขนาดขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ offset ลบ ยี่สิบสี่ นะครับรัดด้วยยาง Cross Leader นะครับตัวนี้หน้ายางจะกว้างอยู่ที่ สามสิบสาม นะครับแก้มยางสูงที่ สิบสองจุดห้า นะครับขนาดไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะครับพอใส่แล้วนะฮะดูนะฮะล้อนะครับจะยื่นออกมาจากซุ้มนิดนึงนะครับโอ้โหสวยงามเท่มากครับเราจัดทรงให้แบบเนียนๆเลยฮะแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะครับจะมีสกู๊ปหน้านะครับตัวนี้เราทำทำสี two-tone นะครับเป็นสีดำเงาตัดกับดำด้านนะครับแล้วก็ม้าเนี่ยเป็นสีดำเงานะครับโดดเด่นมากๆเลยนะครับแล้วรถคันนี้นะครับเราใส่ยางขนาดใหญ่นะครับเป็นยาง oversize นะครับตัวนี้จะเป็นยาง mud terrain นะครับที่เน้นในเรื่องของการลุยโคลนเป็นหลักนะฮะนะครับแล้วก็ล้อใหญ่แบบนี้นะครับเวลาเลี้ยวมันต้องมันติดซุ้มล้อแน่นอนนะครับรถคันนี้เลยต้องทำการยกขึ้นนะครับสองนิ้วนะฮะเมื่อยกแล้วนะครับก็จะมีการเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงนะครับแล้วก็ปีกนกด้วยนะเพื่อเพิ่มความ smooth นะครับในการขับขี่นะครับสำหรับด้านข้างนะครับเราติดสติ๊กเกอร์นะครับโอ้โหตัวนี้เป็นกระทิงนะฮะตาแดงด้วยนะครับสวยงามมากๆเท่มากๆเลยนะครับแล้วก็บันไดข้างนะครับของ Hummer นี่ นะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะเราใส่ rack หลังคานะครับซึ่งตัวนี้จะมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับ นะครับสามารถเล่นลูกเล่นได้นะครับโดยกดไฟนะครับให้กระพริบได้ด้วย นะฮะสวยงามครับ นะครับแล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับ นะครับกันรอยกันเล็บนะครับเวลาเปิดประตูนะครับเล็บจะโดนตัวถังนะฮะแล้วก็ roll bar เหล็กนะครับ Hamer ตัวนี้นะครับจะมีไฟเบรกบนบาร์ด้วยซึ่ง roll bar เหล็กนะฮะมีให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ roll bar เหล็กที่ออกมาใหม่เลยนะครับซึ่ง ฟอร์ด ขออภัยครับ Hamer เนี่ยผลิตให้ฟอร์ดนะฮะ นะครับก็จะเป็นงานที่ สวยงามมากๆเลยนะครับแล้วก็ประทับตาฟอร์ดด้วยนะครับ ก็ใครใครสนใจก็สามารถแจ้งเซลล์ให้ติดตั้งเพิ่มได้นะครับแล้วก็นี่มีไฟเบรกบนบาร์ด้วยนะฮะ โอเคเรามาดูด้านท้ายกันนะด้านท้ายนะครับตัวฝาท้ายนะครับเราครอบ ฝาท้ายอักษรฟอร์ดใหญ่ๆเลยนะครับซึ่งให้ feeling เหมือนรถอเมริกันเลยนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor นะฮะนี่เขาจะแต่งท้ายกระบะแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อักษร Ranger นะครับตัวนี้เป็นอะคริลิกนะฮะนูน นะครับ สวยงามครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับก็เป็นกันชนท้ายของ Hummer นะครับตัวนี้ก็จะมีห่วงนะครับสีดำนี่ ก็แล้วแต่นะครับว่าห่วงจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะครับถ้าอยากให้โดดเด่นก็เป็นสีแดงนะครับแต่ถ้าอยากให้เรียบๆเนี่ยก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับซึ่งกันชนหลังตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับไฟถอย ด้วยนะฮะ สวยงามมากๆ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ Ford Ranger Wildtrak นะครับหรือว่ารุ่นใดก็ได้นะฮะ เราสามารถแต่งให้กับลูกค้าได้ทุกรุ่นเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ